คืนนี้เรายังจบไม่ได้
อ๋อ
ถ้าไม่มีเรื่องฟูจิวาระคุง
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมบอกเร็วจังอะ
อันนี้แบบบอกไปเลยเพราะเดี๋ยวเขามาทายกันอย่างนี้ใช่ไหม
บอก เดี๋ยวบอกไปเลยเดี๋ยวก็มานู่นนี่นั่นอีก
ไม่มีฟูจิบะแล้วฟูจิบะแล้วปะเนี่ย
ไม่มี
อ้าวไม่มีเหรอฟูจิวาระ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่มีมาต้องทายอ่ะบอกไปเลย
อ๋อ
อืม
มันมีเพื่อนร่วมห้องอยู่คนหนึ่ง ห้องของฟูจิวาระคุงเนี่ย
อือฮึ
คือฟูจิวาระคุงกับซากุระคุงเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ไปไหนไปด้วยกันคู่หูดูโอทั้งที่สองคนนี้เนี่ยดูเผินๆแล้วแม่งไม่ค่อยสนิท คือแบบ
ดูคนละขั้ว
ดูคนละขั้วไอ้ฟูจิวาระแม่งก็แกล้งซากุระตลอด
อ่า
ทีนี้ซากุระเนี่ยมันก็เหมือนกับเอาไปบอกอ่ะเอาไปบอกเพื่อนคนอื่นอ่ะเอ้ยมึงคนไหนเนี่ย บ้านมีผีอ่ะหรือห้องนอนมีผีอ่ะ
อืม
บอกเพื่อนกูได้ให้เพื่อนกูไปจัดการให้
แอคแอค
ไปแอค
เออแอคเพื่อนโต
เอาไปเป่าประกาศอ่ะ
มันก็เลยมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่มันอยู่ห้องข้าง
อือฮะ
ๆมันบอกว่าเนี่ยผมมาอยู่คนเดียวเป็นนักเรียนม.ต้นเอ้ยเป็นนักเรียนม.ปลาย แล้วอยู่ห้องอพาร์ตเมนต์คนเดียว
อือฮึ
แล้วอพาร์ตเมนต์น่ะมีผี
อืม
เอ้าเนี่ยเคยไปช่วยรุ่นพี่มาแล้วไม่ใช่เหรอที่ไปไล่ผีอ่ะ
อืม
มาไล่ผีให้หน่อย
อืม
ฟูจิวาระคุงก็บอกเอ้ยน่าสนใจไปเดซากุระคุง ซากุระคุงบอกไม่เอา มึงจะไปมึงก็ไปกัน
อืม
เพราะฉะนั้น ก็มีแค่ฟูจิวาระคุงกับเพื่อนข้างๆห้อง
เจ้าของห้อง
คน เพื่อนเจ้าของห้องที่ ไม่แทบจะเรียกได้ว่าฟูจิวาระคุงเนี่ยไม่เคยได้คุยกับเขามาก่อน
อือหือ
อืม
แล้วก็ รู้จักกันไม่กี่นาทีก็ไปนอนในห้องด้วยกันเลย <laughs> ระหว่างทางเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟูจิวาระคุงฟังว่าเนี่ยห้องเขาเนี่ย ทุกๆคืนน่ะ จะมีเสียงมาข้างๆตลอด ทำไงดี
อืม
อืม
บอกเองไม่ต้องห่วง เดี๋ยวนะฟูจิวาระคุงก็นึก งั้นเอากุญแจห้องมา เอากุญแจห้องมา เองไปนอนบ้านในซากุระไป บ้านมันโล่งเตียงมันใหญ่
อืม
นอนนู้น ไปนอนนู้น มึงให้มันทำกับข้าวให้ก็ดีแล้วมันก็เอากุญแจไป
อืม
แล้วก็ไปเปิด ฟูจิวาระคุงคนเดียว ตอนนี้ก็เปิดเข้าไป แล้วก็เป็นห้องสีมันก็เป็นห้องนอนธรรมดา ทะมึนทะมึนเลย ก็อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง ก็เข้าไปนอน นอนไป ไม่ได้คิดอะไรเหนื่อยตอนนั้นคือเหนื่อยรู้สึกแบบ ไม่คุ้นที่ด้วยแหละ
อืม
เหนื่อยแบบ กูต้องมาทำอะไรแบบนี้วะ แล้วก็ได้ยินเสียงข้างๆเป็นเสียงเหมือนคนหายใจนะออกมาจากกำแพง
อืม
ออกมาจาก ตรงนู้นตรงเนี้ยเป็นเสียงแบบ
อืม
กูจะนอน เอาผ้าห่มคลุม พอเอาครับผ้าห่มคลุมทีนี้แม่งมาใต้ผ้าห่ม ไอสัตว์บอกว่ากูจะนอน
อืม
มึงตายอยู่แล้วเนี่ยมึงจะตายอีกรอบไหม ไปเนี่ยไป เงียบ โอเคได้นอนแล้ว
เป็นผมว่ะ
กำลังจะนอนแล้ว ก็มีเสียงมาอีก จะให้ผมไปอยู่ไหนครับ
อ๋อ
ห้องข้างๆนะห้องข้างไปห้องข้าง แล้วก็ตื่น ก็ไม่มีอะไร
อืม
บอกไม่มีอะไรเลยเมื่อคืนด้วยความง่วงฟูจิวาระง่วงไปบอกเพื่อนเพื่อนก็บอกว่า โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้ลองไปนอน
อืม
จนอีกวันหนึ่งต่อมาก็บอกว่าเนี่ยพี่ ไอ้ไม่ได้พี่
บอกบอก
เนี่ย มาบอกฟูจิวาระคงบอกเนี่ย
คุณไปแล้ว
ห้องผมแม่งไม่มีอะไรเลยแต่ห้องข้างๆแม่งกรี๊ดทุกคืนเลย เรื่องมันก็ประมาณนี้
แม่งโคตรแบบ โคตรการ์ตูนอ่ะโคตรการ์ตูนแก๊กอ่ะ
คนจริงอ่ะ ไล่แล้วไปอยู่ห้องข้างๆ
น่าทำอนิเมะที่ผายเลย
เรื่องมันก็ประมาณนี้